นึกถึงอดีต ที่ผิดหวัง ปัจจุบัน ประทัง ชีวิต อนาคตเนื้อ นั้นเลิกคิด แล้วแต่ชีวิตนะจะขู่เข็น ร่างกายแตกพังไม่ฟังก็เผา สุดแล้วแต่เช้าหรือเพล
เพราะความดี ที่โดดเด่น เราจึงได้เห็น ความดี คนเขานินทาง ว่าทุกที่ ให้เรานั้นมีชื่อเมล เขาว่าพี่ลง กามมาลด จนลืม หมด กฎประกาศ ทิ้งงานหลวง ห่วงแต่งานราช เหมือนมีอำนาจ ซ่อนเร้น เดี๋ยวมีปัญหา ที่ข้าห่วง คือเจ้าเงินยวง เนื้อเย็น เสด็จพี่ยังมีแต่ความรักความห่วงเงินยวงตลอดเวลารู้ไหมจ๊ะ
ขอบพระทัยเพคะ
เงินยวง
เพคะ
ตลอดระยะเวลาที่อยู่กันมา ก็เป็นเวลาหลายปีแล้ว สีหน้าเศร้าโศก เสียอกเสียใจของเงินยวง พี่เห็นอยู่ตลอดเวลา มันแฝงไว้ถึงความเศร้าหมองในหัวใจ จนลูกทั้งสองนั้นจะเกิดความสงสัย มันจะเป็นปมด้อยของลูกเราเปล่าๆนะจ๊ะ
หม่อมฉันขอขอบพระทัยพระองค์ ตลอดระยะเวลา พระองค์รักษาสัจจะให้กับหม่อมฉัน พระองค์เห็นใจหม่อมฉันเพคะ ทุกใดจะเท่า ที่สงครามนี่จะเกิดขึ้นที่เมือง ของผู้เป็นผัว หม่อมฉันขอให้พระองค์ วางเฉยเรื่องนี้นะเพคะ
ได้สิจ้าไม่มีปัญหา สัจจะก็คือสัจจะ
หรือจะปล่อยคนอื่นเหยียบจมูกเราพะยะค่ะเสด็จแม่ ขอเดชะ คำว่าชื่อกาลวัต เป็นกษัตริย์ ที่รักประชาชนประดุจหนึ่งดังลูกดังหลาน แต่ปัจจุบันนี้ องค์กาลวัต กลับสนใจแต่เมียคนเดียว
กษัตริย์ เปรียบเสมือนพ่อและแม่ ราษฎร เปรียบเหมือนลูก ถ้าหากว่าภัยมาถึงชีวิต พ่อแม่ไม่รับผิดชอบ แล้วใครล่ะเพคะที่จะรับผิดชอบชีวิตลูก
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ใจเย็นๆเถอะนันยวง
แม่บอกให้หยุด ถ้าเจ้าจะพูดถึงเรื่องสงครามกันนะลูก ถ้าเจ้าทั้งสองกระหายสงครามแล้วก็ ถ้าคิดจะทำสงครามก็แค่ไม่มีชีวิตแม่อยู่ในโลกนี้ซะก่อน
เสด็จแม่ เสด็จแม่
ยวง ทำไมเธอพูดอย่างนั้นล่ะเงินยวง
แม่ขอร้อง อนุราช อย่าได้ขัดเลยนะลูก ถึงแม่จะผิดนะหรือจะถูก ขอร้องว่าลูก อย่าทำ จงตรองไตร และใคร่ครวญ อย่าจุดชนวน สงคราม
เจ้าแม่ เห็นเงินยวง ยุระยาต บอกอนุราชอรายา ในเรื่องสงคราม เข็นฆ่า เจ้าจงอย่า คิดยาม
เสด็จพ่อตามใจ
พ่อเหมือน บุรุษ ที่หยุดลบ เห็นความสงบ สวยงาม ใจเย็นๆไว้พ่อ
องค์อนุราชพลาดหมาย นึกน้อยใจ เจ้าแม่ ให้ศัตรูเก่า มันมารังแก เราคิดเพียงแค่เกรงคลาม
เจ้าอารยา อัปยศ
เข้ามาใกล้ๆนี่ เข้ามานี่
น้ำตาเธอหยด
เป็นอะไรเพคะ
ไหลย้อย พอเห็นเป็นเรื่องนิดหน่อย ที่เกิดรอย ของนาง
ถึงแผลเพราะ น้ำเล็กน้อย พอนานไปหน่อย ก็เป็นนอง
หากเกิดศึกอุบัติแล้วขัดข้อง สำหรับน้อง ไม่คราม
ไม่ยอมเสียศักดิ์ กันถึงที่สุด
ให้มวลมนุษย์ ประนาม
แกมีความเห็นยังไงบ้าง
ราชบุตรเพคะ หม่อมฉันคิดว่าอย่าคิดอะไรเลยดีกว่า ไปเที่ยวชายแดนเผื่อจะได้อะไรดีบ้างเพคะ ดีไหมเพคะ
โอ้น้องหญิง เขาหัวคิดดี เราไปเปลี่ยนบรรยากาศมั่งแล้วเราก็ไปสืบดูที่ชายแดนว่าใครไอ้และอีที่ฆ่าพวกชาวเราขมุ
เพคะ
เสด็จเพคะ
พลางใช้ดำริ อังนิรุต เหมือนใครมาฉุด อารมณ์ เรื่องของพ่อข้าที่คืนคม เพราะโดนลูบคมคุยเคือง ไอ้การวัต ประมุข นึกอยากจะบุก ขมุ
เย็นพระทัยไว้ก่อนพี่อะค่ะ
ให้ศึก บรรลุ ถึงรู้ หากเรา ไม่กลัวเกิดเรื่อง ชีวิต ของเรา ละลาย ก็คง ไม่คลาย แค้นเคือง
ใจเย็นๆพระเจ้าค่ะ
เรื่องทั้งหมดที่กระหม่อมบอกไว้มันเป็นความจริงทุกสิ่งทุกอย่างนะพี่อะค่ะ
ไว้ใจได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
เราเหมือนกับโคตรไอ้เคียม กำลัง จะเสียมเข่าควาย เรื่องอับอาย มันฝังแน่น กลายเป็นความแค้นสืบเนื่อง เราคนจุดไฟ ไม่แมนเมา อาจได้เป็นเจ้า ครองเมือง
ขอบใจท่านมาก
พี่อะไร
ที่ทำให้ข้าพเจ้ากระจ่างครั้งนี้
เห็นพระองค์อยากจะทราบกระหม่อมเลยเล่า ทรงได้โปรดราชบุตร พระองค์แน่ใจแล้วเหรอ ที่จะเดินทางไปยังชายแดนมันอันตรายนะพี่ค่ะ
ขอเดชะ ถ้าเกิดเสด็จพ่อกับเสด็จแม่กับพระองค์รู้เข้าเนี่ย มันจะเป็นเรื่องใหญ่นะพระเจ้าค่ะ
การไปครั้งนี้ เราจะไม่ให้เสด็จพ่อ และเสด็จแม่ได้ทราบ ข้าพเจ้าต้องการ อยากจะไปสืบดูสิว่า กองกำลังสำคัญของขมุ มันมีมากน้อยสักเพียงใด
เป็นยังไงกัน ไม่ใช่หนุ่มบิ๊ก มาดพี่เบิร์ด เป็นผู้นำเลิศชาวกะเหรี่ยง ไม่เคยนอนเตียงกินไก่ตอน ไม่เคยซุกซ่อนศักดิ์ศรี ถึงเป็นคนจรหมอนมิน แต่เรื่องโกงกิน ไม่มี จริงไหมลูก ในเผ่าเรามีแต่กะเหรี่ยง จริงไหมเซงยา ไม่มี
เจ้าก้องลา ศพอารมณ์ เพราะเรานั้นสม ความรัก ช่างสุขสดใส ถึงไรสัก กองลา สุขนักชาตินี้ เราคงเป็นใคร ถ้าไม่ได้ยิน เสียงหวาน ของขี้หินขยี
ปากหวานอีกแล้ว ด้วยความรัก ที่ประสบ ไม่เคยจะพบ
เป็นอะไรเนี่ย
อุป สรรค ของให้ ความรักของกองลา อย่ามีเวลา หลีกลี่
ไม่มีแน่นอน
ฉันมองน้อง
จริงๆนะ
จริงสิจ๊ะ
สาว มันไส้
เอาใจเย็นๆ
เดี๋ยววันนี้พวกเราต้องไปขายหนังสัตว์
ฉันมองแล้วไหล อารมณ์ มันมีแต่ชายหมายนิยม เราจึงระทมเหลือที่ พี่คุณเคือง
อ้าว
เรื่องอะไร
โมซาน
บอกกันได้ ไหมเล่า ก็เรื่องมอสัน ที่นั่งเศร้า จงสงสารเขา มั่งสิ หัวใจสี่ห้อง น้องไม่เหลือ แต่คนจะเอื้ออาลี
นี่มันอะไรกันเนี่ยเราพี่น้องเราคนชนเผ่ากะเหรี่ยงด้วยกันอะไรกันเนี่ย
อะไรจ๊ะ
อ้าวแล้วเจ้าโมซานมาอีกละ
ก็เดี๋ยวไปขายหนังสัตว์ด้วยกันไงพ่อ น้ำตาไม่ไหล
ใจเย็นๆลูก
แต่ใจ มันร้อน
เออวันนี้ดูแปลกๆ
เห็นเขา
แปลกทุกวันแหละ
ออดอ้อนอิดเอื้อน
ไปขายหนังสัตว์ต้องรีบกลับนะ
ต้องทุกข์ทน ไอ้คนเถื่อน ชีวิตช่างเหมือน วิธี หัวใจเป็นแผล หากแก้ไม่ไหว คงต้องลา จาก ทีวี
อ้าว เจ้าโมซาน นี่เจ้าเป็นอะไรไป ดูเศร้าๆเหลือเกิน
เปล่าหรอกท่านพ่อเพียงแต่ข้าเป็นเป็นไข้เล็กน้อยนะ
โมซังเป็นไข้ใจเนอะพ่อ
โอ้ไข้ใจอีกแล้วอะ
มันคงอกหักเพราะมันรักใครแล้วไม่สมหวัง
โมซาน พยายามหน่อยสิเพื่อน ความพยายาม
โอ้ย คนจะยากเพราะคนที่มันรักอะนะไม่รักมัน
รัก
เอาละเอาละละหยุดพูดกันพูดกันไม่เป็นรู้เป็นพายรู้ก็รู้ว่าเราจะไปทำมาหากินพูดกันเรื่องทำมาหากินบ้างสิไปกินขยี้ไปกับพ่อพ่อจะไปคอยที่หน้าเกวียนแล้วพวกเองตามไปแล้วกันไปกินขยี้
จะสบายกับพ่อเลยกันนะ
เดี๋ยวพี่ตามไปนะ
โมซานเองอะน่าจะให้ก้องล่ามันช่วยนะเว้ยกว่าจะถึงขมัวอีกตั้งนาน
เออโมซานเมื่อกี้เองพูดค้างเอาไว้ มีอะไรก็บอกข้าได้ข้าช่วยได้นะ
ถ้าเองช่วยข้า เองก็จะต้องเสียใจ ปล่อยให้ข้านะ เสียใจไปคนเดียวเถอะก้องล่า
โมซาน
ลุลวงเข้า ชายแดน เอิงเอยแคว้นไทยใหญ่
บรรยากาศร่มรื่น
วีหกพลาย
เงียบดีไหมล่ะ
กู
เงียบแต่น่ากลัวสิ
ก้อง เอิงเอยร้องเสียงพลม
โอ้โหนกเยอะซะด้วยนะเนี่ย
ทั้งนกเข้า คันคู่ เอิงเอยดูน่าชม